เวลาครบขัน
เอ้ยเปิดโฟร์คิงนี่เผื่อมึงใจกูเผลอ
ไปหนึ่งสอง
เนี่ย มันเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มันเปิดเพลงมาด้วยอยู่เนี่ย
ไม่แต่กี้เนี่ยผมงงว่ะเขาชุบมาทำไมไม่เกิดวะ
อืม
ยืนดูหลอดแล้วอะ
พี่หลอดมันควรเต็มเลยเว้ยเมื่อกี้
มองเพื่อนเยอะมองภาพรวมเยอะพยายามมองอยู่
เอามาให้ไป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 
พี่ทาโร่ปะพี่ทาโร่
อุ้ยเฮียอุ้ยเหี้ยเกือบโดน
มีหลังข้างหลังพี่
อุ้ยสัตว์เกือบโดนไม้เพื่อนเดียว
พี่ฝนโทษโทษโทษ
สวยไหมเขาใต้ไหมเขาใต้ไอ้มอนออกเลยวงนัววงนัวพี่นนท์นาลูกออก
พี่ขาแข็งพี่กำลังออกพี่กำลังออก
สวยสวยสวยทำเก็บสองเก็บสอง
ขอย้ายปุ่มชุบเลยชุบไม่
ชุบเลยชุบเลย
กูโดนสองนะ
ชุบเลย
ชุบไปเลยชุบไปเลยพี่
ชุบไปเลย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 ครับพี่
พยายามกันให้อยู่
ปั๊มยาปั๊มยา
สวยสวยสวย
อีกคนหนึ่งอะชุบไปเลยเห็นไหมพี่ทาโร่
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ทาโร่ตุ๊กพี่ทาโร่ตาย
ไอ้
หน้ามีดด้วยเฮียประเด็น
ไม่ไหวแล้ว
กูไม่เกิดด้วยประเด็นอะ เฮีย
ใครมา
กูล้มไงแล้วกูล้มไง
เพลงปลูกใจเนี่ย
ฮัลโหลผมขออย่างหนึ่งได้ปะพอตายปุ๊บกดเอ็กซ์รัวเลย
มาละมาละ
มานี่ตายหนึ่งไอ้ซัส
ปลุกใจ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 
มึงเก่งไม่ใช่หรอมึงเก่งไม่ใช่หรอมึงมาดิซัสมึงอยู่ไหนสองตัวไอ้เหี้ยมา
พี่น้องเราได้พิสูจน์มาแล้วในอดีต
มาเหลือกูมา
วันนี้
มากูให้สองด้วยมาให้สามด้วยมา แล้วขากูแข็งนะ
คนนี้คืออะไรวะขอทีนึง
เราได้อยู่อาศัย
มึงหมามึงหมาไอ้สัตว์เล่นไม้บ้ามึงกันมาดิ
รีดิรีดิ
เฮียเอาบางละจันมาให้กู
นี่ไงในจันหนุดเคี้ยวเข้าร่างสิ่งกูแล้วฟุบหลบไปที่เต้าตีไปตายสัตว์มาตีตายสัตว์มาเหี้ยมาดิเหี้ยกูข้าง
เอาดิ
ไอ้สัตว์มึงเอากูลง
มาแล้วเพลงมาแล้ว
เพลงมาแล้ว
เพลงมาแล้วเออ
กูลงเอากูลงอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงเอากูลงมามึงเอามึงเอากูลงมา
ไม้ชุบพี่ไม้ชุบ
ไอ้สัตว์
เออเอาดิเอาดิเอาดิคนสุดท้ายเอาดิ
เหี้ยมึงมา
เพลงมาแล้วเพลงมาแล้วเออตัดเลย
จบเดียวจบเดียวจับมือมาไอ้เหี้ยฟังแล้วจับ
หลงเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนแต่ทีแรกวะ
ไอ้สัตว์เคี้ยวเข้าสิงกูแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย